สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปบ้านสวนสุวิมลเป็นคลิปจำหน่ายบอนสีนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษไม้กระถางสี่นิ้วเป็นไม้แลและไม้โบราณ ราคาอยู่ที่กระถางละ สี่สิบเก้า บาท เพื่อนๆสั่งครบ สิบ กระถางจัดส่งให้ฟรี มีจัดเก็บปลายทาง เบอร์โทรศัพท์ในการสั่งซื้อ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้อัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรเข้ามาได้ สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์หรือขอดูต้นตัวอย่างก่อนได้นะคะ วันนี้มีโปรดีๆ โปรเด็ดๆ แล้วก็คัดไม้สวยๆ มาทุกกระถางเลย เพื่อนๆลองชมนะคะ ฟอร์มดีๆ สวยๆ แบบนี้ แล้วก็ฟอร์มด่างๆ ชัดๆ ไม้แลๆ แบบนี้ เรามีมาแบ่งปันกัน วันนี้มีทั้งหมด สิบ ถาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กระถาง ประมาณ หนึ่งร้อย สายพันธุ์กันไปเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามีสายพันธุ์ไหนที่ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลย เรายินดีรับทั้งแบบโอนเงินและแบบปลายทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เรามีสายพันธุ์อะไรกันบ้างสำหรับต้นที่แม่ค้าโชว์ต้นแรกของคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่าเทวีสุริยา ซึ่งไม้ตัวนี้มีความด่างสวยมาก พื้นใบจะเป็นสีน้ำตาลอมเทา แล้วก็จะมีด่างสีชมพู ด่างสีเทา แล้วก็ขึ้นเหลืองขึ้นขาวด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ใบยาว ฟอร์มประมาณเดียวกับตัวเทวเทวีสุริยา เทวาสุริยัน เป็นไม้ฟอร์มประมาณเดียวกัน แต่ว่าตัวเทวีสุริยาใบจะยาวกว่า เทวาสุริยันใบเขาจะป้อมกว่านะคะ ลองดูความด่างก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้คือความด่างแบบว่าขั้นเทพเลยเนี่ยค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าเลย แล้วก็ที่สวนแม่ค้าชอบไม้ตัวนี้นะคะ เขาเป็นไม้ที่เปิดสวย แล้วเวลาเขาออกใบเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแตกพุ่มสวยนะคะ แตกพุ่มดี แตกใบสวยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมา ต้นนี้เป็นไม้โบราณนะคะ ตัวนี้เป็นไม้โบราณ เขามีชื่อว่ากันหาชาลี ซึ่งในคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นกันหาชาลีนะ ต้นใหญ่เนี่ยนะคะ เป็นไม้หน้าน้ำตาลกัดเม็ดแดง เวลาเขาโตเต็มฟอร์มเนี่ย ด้วยความที่เขามีเม็ดแดงเนาะ เขาจะกัดสวยแล้วก็กัดลายเต็มใบนะคะ ตัวนี้คล้ายๆกับการกัดเต็มฟอร์มของตัวเศวตฉัตรพระพระพุทธเจ้าเสือประมาณนี้เนาะ ส่วนต้นข้างล่างเนี่ยที่เป็นสีแดงต้นที่แม่ค้าชี้เนี่ย ตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มประกวด เขามีชื่อว่าสวนหลวงนะคะ เขาเคยไปชนะการประกวดที่สวนหลวงก็เลยได้ชื่อนี้มานะ เรารับหนึ่งต้นเนี่ยเราได้ไม้ชื่อไปถึงสองกระถางฟรีๆเลย ในราคาสุดคุ้มมากเลย สี่สิบเก้า บาท เป็นไม้ดีทั้งนั้น แล้วก็หน้าใบเปิดสวย ไม้ชุดนี้อายุดีนะคะ เพื่อนๆทุกต้นเลย เป็นไม้ที่ผ่าไว้ตั้งแต่ช่วงช่วงต้นปี พอได้ฟอร์มแม่ค้าเอาเขาออกนอกตู้ ใบอาจจะดูไม่ดกแต่ความแข็งแรงมีชัดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดู อันนี้นะคะเนี่ยค่ะรอยดูดินนี่นะคะ ที่แม่ค้าชี้เนี่ยคือเนี่ยลากขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆรับไปเนี่ยไปเปลี่ยนดินสักหน่อยก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางเลยก็ได้ หรือใครจะยังเลี้ยงต่อในกระถางขนาดนี้ต่อก็ได้อีกสักพักหนึ่งทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะกระถางถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้โบราณแล้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มโบราณ ตัวนี้ก็คือตัวณเมืองนนท์แต่ชุดเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นหน้าด่างสวยๆ เพื่อนๆลองชมหน้าเขานะคะ หน้าเขาเนี่ยจะมีการด่างขึ้นทั้งเหลืองแซมชมพู ขึ้นด่างแดงแล้วก็กัดเม็ดทองนะคะ ตรงกลางใบ แล้วฟอร์มดีมากเนี่ยให้ดูฟอร์มก่อนนะคะ ฟอร์มสวยมากเลยตัวนี้เนาะณเมืองนนท์แล้วก็หน้าใบเปิด half มาแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบไม้พวกนี้นะคะ เราจะเราจะสังเกตได้หน้าไม้พวกนี้จะมีมาเป็นชุดเลยนะ แล้วก็ยังรันอยู่ในวงการคนชอบบอนสีตลอด คือเขาเป็นไม้อ่า ไม่ใช่ว่าเป็นไม้กระแสนิยมอย่างเดียว แต่เป็นไม้ที่นิยมเลี้ยง คือมีความสวยนอกจากจะมีชื่อเสียงที่ไพเราะแล้วเขายังมีความสวยมีความทน แล้วก็เป็นไม้ตัวแรกๆนะคะ ที่เป็นไม้ด่างแดงแล้วสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้โดยไม่กระทบเรื่องอากาศเนาะ อ่ะต้นถัดมาค่ะ ตัวนี้ยังมามาอยู่ที่ไม้ฟอร์มประกวดกันอยู่นะคะ ตัวนี้คือล้นกล้องล้นจอกันไปเลยทีเดียวนะคะ อ่าต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าม่วงมหาการ อันนี้ฟอร์มใบเนี่ยเป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วแบบแน่นๆจุกๆไปเลยสำหรับม่วงมหาการเนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้เม็ดนะคะ เป็นไม้เม็ดหน้าใบกลมนะคะ หน้าใบกลม เม็ดสีม่วง ตัวใบเขาเองก็จะเป็นสีม่วงอมน้ำตาล ซึ่งไม้ชุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่เขาทำไว้ประกวดเนาะ เป็นไม้ต้นใหญ่สมกับชื่อ แล้วก็เป็นไม้เก็บรางวัล เก็บรางวัลเกือบทุกสนามนะคะ ตัวนี้นะ ใครที่ชอบไม้กลมๆสวยๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ หน้าใบแจ่มๆแบบนี้ทักกันเข้ามาได้นะคะ แข็งแรงมากไม้กลุ่มนี้เนาะ ชื่อม่วงมหาการอ่ะเดี๋ยวถัดจากม่วงมหาการ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ต้นถัดมาต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ก็ต้นใหญ่ เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดู ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า กำปั่นทอง ซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูความหน้าทองของเขานะคะกำปั่นทองต้นนี้จะเป็นต้นที่หน้าทองเหมือนชื่อนะ แต่ตัวผิวใบเนี่ยจะเป็นตัวพื้นเขียวกัดชมพูนะคะ เวลาโตเต็มฟอร์มจะกัดชมพู แล้วก็จะแถมด้วยด่างลายทองแบบนี้นะคะ เป็นไม้ใบกลมด่างทรงต้นสูง ปลูกง่ายแตกหน่อเร็ว มีสองหน้า มีหน้าชมพูแล้วก็หน้าทองแบบนี้ เพื่อนๆเลือกมาได้เลย แต่วันนี้แม่ค้าคัดหน้าทองสวยๆมาให้นะคะเพื่อนๆส่วนเซตสี่ต้นนี้นะคะ ต้นแรกที่เพื่อนๆเห็นความด่างความสวยเนี่ย แล้วก็เป็นไม้กอด้วยนะคะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ มีไม้มีหน่อมีอะไรเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เขามีชื่อว่ามณีนารานะเพื่อนๆ เป็นไม้ด่างทรงยาว ใบยาวแตกกอเก่ง แล้วก็ลักษณะการด่างเขาเนี่ยจะคือขาวเหลืองแล้วก็ตีตีซะว่าออกแนวแนวทองนิดๆนะคะ มีแต้มมีจุดสีชมพูบนใบนะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมาก ใครที่อยากจะลองเลี้ยงไม้ด่างแต่เป็นมือใหม่ อยากจะหาไม้ด่างที่สามารถเลี้ยงได้นอกตู้จริงๆ ไม่ต้องไปเปิดตู้ดูก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แม่ค้าแนะนำนะคะ ตัวนี้เนาะมณีนาราส่วนต้นข้างๆนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นนางรากสดเทวี คู่กันกับต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวกิตติมาศเจนจิลาแม่ค้าปลูกไว้คู่กันนะสำหรับตัวนางรากสดเทวีต้นนี้นะคะ เขาจะเป็นหน้าเขียวขี้ม้านะ หน้าเขียวขี้ม้า ป้ายดุๆด้วยสีน้ำตาลแดง อันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้ายอดนิยมของเขาเนาะสำหรับนางรากสดเทวีเขามีหลายหน้า หน้านี้ก็จะได้ความเข้มความดุไปเนาะส่วนต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่านางสวาหะ วันนี้แม่ค้าคัดที่หน้าเทาที่สุดแล้วก็กัดสีมาให้นะคะ ไม้ตัวนี้ต่างประเทศนิยม ด้วยความสวยของตัวไม้เอง แล้วก็ลูกเล่นของการกัดสีไม้เลี้ยงง่าย ต้นสูงปานกลางแตกหน่อเร็วนะคะ เป็นไม้ใบไทยอีกตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยง ยิ่งเวลาเขาโตเต็มที่นะคะ เราเราเอามือวางไว้ใต้ใบเนี่ย มันจะใสเลยเหมือนกับตัวม่านนางพิมพ์ ส่วนต้นถัดมานะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่าริมขอบฟ้า ซึ่งถ้าเรามองมุมเนี้ยต้นเขาจะสูงเนาะเขาเป็นไม้ทรงสูง การกัดของเขาเนี่ยเขาจะเป็นไม้กัดสีแดง แล้วก็มีเม็ดแดงกระจายที่ขอบใบ ซึ่งบางใบสามารถติดด่างริมใบได้ตามชื่อเขาเลยริมขอบฟ้า ไม้พวกนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีตู้ สามารถปลูกกลางแจ้งได้นะคะ แต่คือมีสแลนให้หน่อยอย่างเช่นใต้ร่มไม้หรือแบบ ชายคาบ้าน ตัวนี้สามารถแตกกอเก่งต้นสูงเร็ว แล้วก็ชอบแดดสู้แดด ยิ่งแดดจัดใบจะยิ่งม้วนๆนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไป ซึ่งวันนี้แม่ค้าคัดไม้มา ทรงจะใหญ่ต้นจะสูงหน่อยนะคะ แม่ค้าเลยขายในราคานี้เนาะ กับต้นต่อมาที่แม่ค้าอยากแนะนำนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวยอดมงกุฎเนาะ อันนี้คือด่างนะคะ ด่างของเขาเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เปิดหน้าด่างสวยแบบนี้ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยเขามีหน่อแล้ว ไม้อายุดีทุกต้นนะคะ ไม้อายุดีทุกต้น ไม้สวยแล้วก็มีหน่อเลยในบางต้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า พญานาคราช เป็นไม้กาบนะคะ เป็นไม้กาบ ทรงใบเหมือนตัวเวลาพญานาคเขาเขาแผ่พังพานประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้มีหน่อด้วย โดยปกติไม้ตัวนี้จะกัดสีออกแดง แล้วก็มีแต้มตรงกลางสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นลูกเล่นของเขา ยิ่งโตยิ่งสวย เป็นไม้กาบฟอร์มแบบฟอร์มสวยอะค่ะ เป็นกาบแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กาบเหมือนแบบเวลาเราเห็นพญานาคอะไรประมาณนี้เนาะ เวลาเราเห็นรูปเห็นอะไรเงี้ย ประมาณทรงเขาประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นถัดมาตัวนี้เป็นไม้หัวนะคะ เขาเป็นตัวสีกาญจนาภิเษก ซึ่งตัวนี้หน้าเขาป้ายชัดมากนะคะ ไม้หัวอายุดีนะคะ อายุดีมากมีหัวแล้วตัวนี้เนาะ ใครที่ชอบเลี้ยงไม้ป้าย ตัวนี้เป็นไม้ป้ายโบราณอีกตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยงเนาะ ส่วนต้นถัดมาตัวนี้นะคะ เป็นตัวถ้าแม่ค้าจำชื่อเขาไม่ได้ อ่า เป็นชายชนป้ายเหลืองนะคะ ชายชนป้ายเหลือง อันนี้คือป้ายเขานะ ไม่แน่ใจว่าเขาชื่อรัชตะพังแก้วหรืออะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ นึกชื่อไม่ออกนะคะ แต่เป็นชายชนป้ายเหลืองวันนี้อ่า นี่นะคะ ป้ายเหลือง มีมาแบ่งปันต้นหนึ่งแล้วก็ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีมาแบ่งปันเนาะ ส่วนต้นถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนางรากสด ซึ่งตัวนี้จะป้ายสวยนะคะ ป้ายสวยเลยนะคะ ป้ายสวยแล้วก็มีหน่อ หน่อก็ป้ายนะคะ ซึ่งมีนางรากสดให้เลือกอีกต้นหนึ่งด้วย ตัวนี้ก็สวยค่ะ อ่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูฟอร์ม เนี่ยค่ะ นางรากสดแต่ละต้นน่ะ สีไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแดงทับน้ำตาล แล้วก็มีติดเขียวนะคะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ สำหรับตัวนางรากสดเนาะ นี่มีให้เลือกเนี่ยค่ะ อ่ะ ด้านนี้จะเป็นต้นที่สอง และนี้ต้นที่สามนะคะ ส่วนต้นถัดมา ตัวนี้ก็คือตัวเศรษฐีพันล้านนะคะ เป็นเศรษฐีพันล้าน แต่เป็นตัวเจนสอง ก็คือการด่างจะเสถียรกว่า แล้วเวลาเขาด่างเนี่ยค่ะ เขาด่างสุด เขากัดด่างสุด แล้วก็เม็ดสวยนะคะ เป็นไม้ที่ออกมาทีหลังเพชรเจ็ดสี แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เขาทำยาก เขาเลยเหมือนจะหายไปจากตลาด แต่ความสวยเนี่ย แม่ค้าการันตีเลย เดี๋ยวแม่ค้ารวบให้นะคะ เนี่ยค่ะ ดู ดูเส้นสะดือนะคะ ดูการด่าง ดูลายกระดูกเม็ดนะคะ นี่ มีต้นเดียวตัวนี้นะ มีต้นเดียว ตรงนี้ก็จะสำหรับคนที่ชอบความคุ้มนะคะ วันนี้มาเป็นกอเลย อย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นแรกเนี่ยที่แม่ค้าซูมใบเนี่ย ตัวนี้เป็นเท้าโกไสนะ ตัวนี้ค่ะเป็นเท้าโกไส ส่วนตัวนี้นะคะ สีแดงๆเนี่ยที่แม่ค้าจับแบบตัวนี้นะคะเป็นตัว หงเหมราช เป็นหงเหมราชนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยข้างๆเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นไกรทองประเสริฐ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอแม่ค้ารวบใบมาดูนะคะ หนึ่งกระถางสามสายพันธุ์ เท้าโกไสหงเหมราช แล้วก็ไกรทองประเสริฐ อ่าส่วนถัดมาคู่นี้นะคะเพื่อนๆ คู่นี้จะเป็นโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใบติด คู่นี้จะเป็นตัวอ่า ริมขอบฟ้าป้ายเนี่ยนะคะเขาป้ายทั้งคู่เขาป้ายทั้งคู่ แต่ต้นเนี่ยค่ะเขาจะมีลูกเล่นคือเขาจะแซมด้วยตัวลูกไม้ด่างนะคะ เป็นลูกไม้ด่างใบหอกเข้าไป ต้นที่ไม่มีต้นแซมเนี่ยเขาจะด่างเหลืองชัด มีให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เพื่อนๆอยากได้ตรงไหนนะคะ อยากได้ต้นหลักเป็นต้นไหนก็ชี้มาได้เลย ริมขอบฟ้า นะคะ มีต้นติดลูกแล้วก็ต้นป้ายสวยนะคะ ถัดจากริมขอบฟ้า ถัดจากริมขอบฟ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ไอเทพนรสิงห์ค่ะ เป็นเทพนรสิงห์แล้วก็มีมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคลังจินดา อันนี้ก็เป็นหนึ่งกระถางสามสายพันธุ์แน่นๆอีกเนาะ แล้วต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้นหลักเนี่ยนะคะ ต้นหลักคือต้นนี้ ตัวนี้เป็นตัว พิเภกนะคะ เป็นตัวพิเภก ส่วนต้นด่างข้างๆเนี่ยเป็นโวคาโนเวลารวมกันนะ อันนี้ได้ทั้งด่างด้วยได้ทั้งโบราณด้วยเลย ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้ที่เป็นสีแดงสดเนี่ย ตัวนี้คือตัวง้าวกวนอู ส่วนต้นที่ติดมาเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวสุพรรณหงส์เพื่อนๆ แล้วสีเขาตัดกันมากเลยนะคะเนี่ย สีตัดกันมากเลย สีขาวสีแดงนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนชอบกระถางไหนก็ทักกันเข้ามาเนาะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด เดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆไล่ไปนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ใครรับไปนี่จุกสุดๆเลยความคุ้ม ต้นนี้คือตัวเทพนรสิงห์อ่าแต่ต้นข้างๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะ จะเป็นตัวฤาษีโกนธัญญะป้ายเพื่อนๆดูนะ ป้ายนะ ปกติแม่ค้าไม่ได้มาขายในราคานี้บ่อยๆนะคะ วันนี้แม่ค้าเคลียร์ตู้ แล้วเจอหนึ่งกระถางที่ป้ายสวยแบบนี้นะคะ ก็เลยมาคืนกำไรให้ลูกค้านะ ดูสิคะ แข้งป้ายหมดแล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยกาบก็ป้ายชัดเลยนะคะ คู่กันตัวนี้เป็นฤาษีโกนธัญญะคู่กันกับตัวเทพนรสิงห์เนาะ ส่วนสำหรับใครที่ชอบใบกลมนะคะ ใครที่ชอบใบกลม ตัวนี้เรามีใบกลม ต้นนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่าแก้วกานดา แก้วกานดาเป็นไม้ใบกลม ตรงกลางกัดเม็ดนะคะ กัดเม็ดแดง แล้วก็มีการกัดตรงหูใบเป็นสีเขียวนะคะ พื้นใบเป็นสีชมพู คล้ายๆโรสนะคะ ตัวนี้นะ ชื่อแก้วกานดาเนาะ ส่วนกระถางต่อมาเผื่อใครชอบบิ๊กบิ๊กอย่างนี้บ้าง โอ้โห เหมือนอยู่ในกระถางหกเลยค่ะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า พลอยชมพูนะคะ มีชื่อว่าพลอยชมพู ต้นนี้หน้าใหญ่คับถาดเลยเพื่อนๆ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากพลอยชมพูต้นนี้ มีพลอยชมพูแล้วก็ อ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่มีชื่อว่า ตัวนี้เป็นตัวที่มีชื่อว่าดุสิตธานีนะคะ อ๋อไม่ใช่ดุสิตธานีไหมคะพูดผิด สิวาลัยตัวนี้เป็นไม้หน้าเข้มๆใบยาวกระดูกแจ่มๆชื่อว่าสิวาลัยเนาะมีสิวาลัยแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวนางยักษ์วิชุดานะคะตัวนี้เป็นนางยักษ์วิชุดานะคะถัดจากนางยักษ์วิชุดา ตัวต่อมาค่ะตัวนี้มีชื่อว่ามีซับนะคะมีชื่อว่ามีซับเป็นไม้ทรงใบไทยที่มีกระดูกสีดำหน้าใบเป็นสีชมพูอมม่วงกระดูกตัดชัดเจนแล้วก็ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะคะมีซับ แล้วก็ต้นถัดจากมีซับนะคะต้นถัดจากมีซับตัวนี้คือชมพูพานหน้าป้ายนะคะตัวนี้หน้าป้ายสวยมากแล้วเป็นใบไทยซึ่งค่อนข้างจะหายากเลยนะคะตัวนี้เนาะชมพูพานนะคะชมพูพานแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะมีตัวที่มีชื่อว่า อ่าบานชื่นบานชื่นอ่ะกาบป้ายเป็นไม้แบบคือตามตำราเลยกาบต้องป้ายแดงมีมาแบ่งปันด้วยเดี๋ยวแม่ค้านำไปดูเนาะ ต้นนี้เลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้มีชื่อว่าบานชื่นแล้วก็เนี่ยแข้งแดงด้วยนะคะเป็นไม้โบราณเป็นไม้ป้ายโบราณนะคะหายากนะเป็นไม้กาบใครสะสมไม้เก่าตัวนี้ห้ามพลาดเลยเลี้ยงไม่ยากค่ะเลี้ยงไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญเขาขึ้นป้ายสวยป้ายยันแข้งป้ายแดงถึงกาบเลยนะคะ อ่าส่วนต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือตัวที่มีชื่อว่าพระพันวษาดำนะคะพระพันวษาดำนานๆแม่ค้าก็จะมีมาแบ่งปันสักทีหนึ่งเนาะอันนี้ดำถึงก้านนะคะก้านก็ยังดำเลยนะคะพระพันวษาดำนะ นี่สวยๆแบบนี้ ส่วนใครชอบบอนกาบอีกนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่มีชื่อว่าราศีสิงห์นะคะกาบกาบสวยๆแล้วก็จะมีแข้งด่างแบบนี้ราศีสิงห์เองเนี่ยเขาจะเป็นไม้กาบกลมนะคะกาบกลมกาบแข็งแล้วก็กาบเตี้ยไม้ตัวนี้เป็นไม้ทรงเตี้ยแล้วเวลาเขาเปิดด่างเนี่ยเวลาเขาเปิดส่วนใหญ่เขาจะเปิดฮาร์ฟจะเปิดช่วงหน้าหนาวๆนะคะอันนี้ก็คือเปิดที่แข้งมาก่อนนะคะเปิดขึ้นแข้งมาก่อนตัวนี้เนาะ ต้นต่อมา อ่ะตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นไม้กัดสีโบราณ ลักษณะการกัดสีเขาอ่ะจะกัดสวยเหมือนตัวที่มีชื่อว่าฮกหลงนะคะ เนี่ยแต่เล็กๆเนี่ยค่ะเขาไม่มีสีไม่มีสันเลยนะ ใครชอบไม้กัดสีหรือใครชอบที่จะดูความเปลี่ยนแปลงของไม้ว่าเราสามารถเลี้ยงไม้แล้วสวยได้ประมาณไหนนี่ชอบแบบแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาเขา ไม้พวกนี้เขาจะต้องใช้เวลาในการเลี้ยงต้องคนใจเย็นนิดนึงเขาถึงจะกัดสวยเนาะ ส่วนต้นต่อมานะคะ ในถาดนี้ต้นต่อมา ตัวนี้มีชื่อว่า ปราสาททองนะคะ แล้วหน้าตาแบบนี้นี่เพื่อนๆนำไปไว้ทำฟอร์มประกวดก็ได้ ถ้าใครอยากจะประกวดไม้ อยากจะลองลงแข่งดูบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าใครชอบไม้ที่เป็นต้นกำเนิดของไม้สวยๆนะคะ ก็ต้นนี้ได้เลย แล้วชื่อเขาเป็นมงคลมาก ชื่อปราสาททองเนาะ ส่วนต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีชื่อว่าม่วงมหาการอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ต้นจะเตี้ยกว่าต้นแรกในคลิปนะคะ ต้นจะเตี้ยกว่าหน่อย แต่จุดและความกลมของใบมีเยอะนะคะ ตัวนี้จุดและความกลมมีเยอะ ต้นต่อมาอีก ต้นต่อมาอีก ตัวนี้ก็คือตัวอัมพรนะคะ อัมพร อัมพรเนี่ยจะเป็นไม้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกับแตงโมนะคะ นี่เป็นไม้ใบกลมนะคะ จุดตรงกลางเป็นสีขาว แล้วก็มีสีแดงกำมะหยี่นะคะ มีสีแดงกำมะหยี่ตัวนี้เนาะ ชื่ออัมพรนะคะ ชื่ออัมพร ส่วนต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือตัวไม้นอกตู้ ตัวกันหาชาลีนะ วันนี้มีทั้งนอกตู้ในตู้เลย ใครที่ใครที่อยากได้ไม้ตระกูล เดี๋ยวนะคะ แม่ค้าหมุนก่อน ไม้ตระกูลใบไผ่นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ใบไผ่ เขามีชื่อว่า หางหง ชื่อว่าหางหงนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นใบไผ่ เลี้ยงยากนิดนึงนะคะ ไม้พวกนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวหมุนมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ไม้ก็จะยังมีหลายๆต้นอยู่ อ้าว ตัวนี้ก็เป็นเหนือดวงนะคะ กำลังเริ่มป้ายเริ่มสวยเลยนะคะ เหนือดวงเนาะ เหนือดวงเนี่ย ถ้าช่วงเข้าใกล้จังหวะหนาวเนี่ย บางทีก็หลุดป้าย แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยกำลังกลับมาแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงหูใบก็กำลังเริ่มกลับมา แล้วก็จะมี อ่า ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ปีกหง อันเนี้ยปีกหงชุดเนี้ยนะคะ จะเป็นชุดที่น่ากัดแจ่มมาก แต่ใบอาจจะมีตำหนิ เพราะว่าเขาเป็นไม้นอกตู้ค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นไม้นอกตู้ แม่ค้าพยายามจะฟอร์มไม้ไว้นอกตู้ เพราะว่าจังหวะบางทีช่วงนี้มันจะใกล้เข้าฤดูหนาว แม่ค้าก็อยากจะฟอร์มไม้ไว้ให้เขาแข็งแรง เวลาจัดส่งให้เพื่อนๆเนี่ย จะได้ได้รับไม้ที่แข็งแรงแล้วก็สวยไปเนาะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวไม้โบราณนะคะ เป็นไม้แผงนะคะ เป็นไม้แผงจากหงส์ดารุณ ลักษณะหน้าใบเขาจะเป็นไม้ใบยาวเรียวๆเหมือนใบไผ่ แต่การกัดสีเขาอะเขาจะกัดสีสวยเหมือนหงส์ดารุณเลยต้นนี้นะ ส่วนใครที่รอนะคะ ใครที่รออ่าวันนี้แม่ค้ามีมาแบ่งปันหนึ่งต้น อันนี้คือเก้าแต้ม แล้วก็ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆหน้าขึ้นสีทองแล้วนะเก้าแต้มนะคะเก้าแต้มนี่ แล้วก็ดูเนี่ยค่ะ ใบล่างเขาป้ายสวยนะคะเก้าแต้ม ถัดจากเก้าแต้มค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัวหนุมานออกศึกนะคะ ปลายใบเขาจะตวัดอย่างนี้นะคะหนุมานออกศึกนะคะ ตัวนี้เนาะใครที่ชอบก็สะสมหรือว่าอยากเก็บไม้โบราณก็ทักมาได้นะหนุมานออกศึก แล้วก็ ต้นนี้นะคะจะเป็นตัวชื่อนางยักษ์ตีชดานะคะ ชื่อว่านางยักษ์ตีชดานะ อันนี้ไม้หัวนะคะ ไม้หัวกำลังเริ่มกัดสีแล้ว พวกนี้ฟอร์มกอไว้อะสวยค่ะ ฟอร์มกอได้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเนาะแม่ค้าก็จะไล่สวยๆให้ก่อน อันไหนไม่สวยเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันอีกที ส่วนต้นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเท้าทศรสนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ดูนะ นี่เท้าทศรสในคลิปนี้ป้ายสวยนะคะเนี่ยค่ะ ป้ายสวยมากเลยต้นในคลิปนะ แล้วก็จะมี ชุบชุบตัวนี้ก็คือตัวที่มีชื่อว่ารัชโลธรแต่ตัวนี้เขาเป็นไม้แผงเขาป้ายเขียวนะคะเขาป้ายเขียวด้วยแล้วก็ระบบรากดีมาก นะคะ นี่รัชโลธรสวยๆแบบนี้ ไม้ใบไทยด่างชมพูเม็ดชมพู ถัดจากรัชโลธรตัวนี้มีชื่อว่า ศิลานักปราชญ์หน้าทองนะคะศิลานักปราชญ์หน้าทอง ดูใบด่างสวยเชียวนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัว บัวกันหานะคะ เป็นบัวกันหาแล้วก็ด่างสวยๆแบบนี้ไม้พวกนี้ต้นไม่สูงมากนะคะ แต่ใบใหญ่เนาะมีบัวกันหา นะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นตัวที่มีชื่อว่า สุมาอี้นะคะ มีชื่อว่าสุมาอี้นี่สุมาอี้เดี๋ยวแม่ค้าขอรวบใบให้ใหญ่จริงๆค่ะสุมาอี้ต้นนี้นะคะ ใหญ่มาก มีสุมาอี้แล้วก็มีตัว รัตนาธิเบศนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ รัตนาธิเบศอันนี้เป็นไม้ใบกลมนะคะ คล้ายๆกับเมืองพลจะคล้ายๆกับเมืองพลแต่การกัดสีและทรงใบรัตนาธิเบศใบหนากว่านะคะใบหนากว่าแล้วใบจะค่อนข้างจะมีเม็ดขาวด้วยไม่ใช่มีเม็ดแดงอย่างเดียวเนาะ ต้นต่อมานะคะต้นต่อมาตัวนี้มีชื่อว่า รถเสนนะคะมีชื่อว่ารถเสนนะต้นนี้นะคะสวยๆลายจับจ้าบแบบนี้นะเป็นไม้ใบยาวหูใบตัดเหมาะกับการปลูกนอกตู้ได้นะ มีอะไรอีก เดี๋ยวนะคะแม่ค้าขอหมุนๆหน่อย อ่ะ อันนี้ก็คือตัวสีกาญจนาภิเษกส่วนต้นนี้หน้าสวยเลยนะ แล้วก็มีไม้โบราณ ไม้โบราณ ตัวนี้นะคะเป็นไม้หัว เป็นไม้ทรงต้นสูง เขามีชื่อว่าหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าหยาดฝนผู้ใหญ่โชติ เดี๋ยวเราไปดูไม้ข้างนอกกันอีก ยังมีอีกนะคะ ไม้ข้างนอกชุดนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ขนาดกระถางหกนิ้วนะคะ แม่ค้าแบ่งจำหน่ายในราคากระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ ต้นแรกต้นแรกนะคะ ตัวนี้คือไกรทองนะคะ ตัวนี้เป็นไกรทองอยู่ในตับไกรทองชลวันนะ นี่คือกอเขานะคะ กอใหญ่มาก ไกรทองต้นนี้ แปดสิบ บาท แม่ค้าจัดส่งให้เพื่อนๆ ทั้งกระถางเลยนะคะ ต้นถัดมาค่ะ อันนี้ใบอาจจะโทรมนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นไม้นอกตู้ แต่เรื่องรับประกันเรื่องความแข็งแรงและหน่อนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่านางมนโทค่ะเนี่ย นางมนโทนะคะ ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง กระถางใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย ถัดจากนางมนโทนะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะ มีชื่อว่าเท้าจันทชนนะคะ เท้าจันทชนป้ายชมพูเนาะ ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ต้นใหญ่ใหญ่เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันต่อนะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างกันบ้างเนาะวันนี้ไม้ด่างกันบ้าง ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านะคะ อ่า อยู่ในกระถางห้า มีชื่อว่าทองสยาม หน้าเปิดด่างทองนะคะ หน้าเปิดด่างทองสวยๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดูอันนี้ใบล่าสุดนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ฟอร์มแจ่มมากนะคะ ฟอร์มแจ่มฟอร์มชัดมากเลย เปิดทั้งด่างทั้งป้ายเลยนะคะ ป้ายแดงด่างทองมาครบ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองเนาะ อ่า แล้วก็ใครอยากได้ไม้หัวนอกตู้ ตัวนี้นะคะ คือตัวที่ชื่อว่าเทราปตีต้นนี้นะคะ หน้าสวยมากนะคะ เปิดทั้งด่าง เปิดทั้งชมพู แปดสิบ บาทเท่านั้นเองเนาะ ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเรามาคืนความคุ้มกันอีกนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือตัวมหาราชป้ายนะคะ มหาราชป้ายกอใหญ่ๆ ต้นตามคลิปนี้เลย แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ บาทเนาะ ต้นถัดมาค่ะ มีหน่อให้เห็นด้วย ตัวนี้ก็คือตัวที่มีชื่อว่า แม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวง อันนี้หน้าสวยๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ เปิดมาสวยมากเลย แปดสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ พร้อมหน่อนะคะ แปดสิบ บาทแม่ฟ้าหลวงเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ไปนะคะว่ามีอะไรอีก นี่ส่วนใครชอบเมืองนครชุมวันนี้มีสองกระถาง ราคา แปดสิบ เหมือนกัน แล้วก็ป้ายสวยด้วยนะคะ อ่า ป้ายสวยด้วยนะคะ เมืองนครชุมเนาะ ส่วนใครที่ชอบใบหอก ส่วนใครที่ชอบใบหอกใบป้ายนะคะ วันนี้เรามีไม้หน้าป้ายสวยๆ ใบหอกกัดสีแบบนี้นะคะ ต้นในรูปนี้เลย แปดสิบ บาทเท่านั้นเองจัดส่งให้ทั้งกระถางกอใหญ่ๆกันไปเลย แล้วก็ถัดมานะคะ เรายังมีต้นนี้ค่ะ เขามีชื่อว่าอุ้มทองนะคะ เป็นไม้สีสวยๆนะคะ อุ้มทองเนี่ย สีจะออกแนวทองๆนะคะ กัดทองๆ กระดูกน้ำตาลกระดูกเข้มๆ ต้นนี้ก็ แปดสิบ บาท ส่วนใครที่บอกแม่ค้าว่าอยากได้ตัวหนุมานตัวเก้าป้ายชัดๆนะคะ วันนี้แม่ค้าฟอร์มใส่กระถางห้าครึ่งให้แล้ว แปดสิบ บาทอีกเช่นกันค่ะเนี่ยค่ะ สีแจ่มๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเมืองนครชุมอีกต้นหนึ่ง หน้าสวยมากเมืองนครชุมเนาะ ส่วนต้นสุดท้าย แปดสิบ บาทนอกตู้ อันนี้คือตัวพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานไม้นะคะ ไม้ทุกต้น แม่ค้าจัดส่งให้กระถางทั้งนั้นนะ ไม่มีการห่อตุ้มนะคะ ค่าส่งเหมาส่ง ห้าสิบ บาท ต้นนี้จะเป็นตัว สีบุรีรัมย์ป้ายนะคะ สีบุรีรัมย์ป้าย ไม้อยู่นอกตู้นะคะ ไม้อยู่นอกตู้ ใครสนใจต้นไหนก็โทรเข้ามานะ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก ปิดท้ายด้วยไม้หน่อ สี่สิบเก้า บาทค่ะ อ่า ต้นนี้คือมุกดาหารหน่อนะคะ ใครอยากได้ทักมาได้เลย วันนี้จบคลิปเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ